สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเข่งอัญชันมะพร้าวอ่อน สูตรนี้แป้งจะเหนียวนุ่มนะคะ หวานกำลังดีค่ะ ขนมของเรานะคะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะมาทำน้ำอัญชันนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดจากนั้นก็ใส่ดอกอัญชันอบแห้งลงไปนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้สีน้ำอัญชันออกมานะคะ ค่ะพอได้สีตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักดอกอัญชันออกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับโทนสีให้สว่างขึ้นนะคะ โดยการบีบมะนาวลงไป1ซีกค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เหยาะน้ำเปล่าลงไปนิดนึงเพื่อให้น้ำตาลละลายเร็วขึ้นค่ะ จุดแก๊สขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายดีค่ะ ค่ะน้ำตาลของเราก็ละลายได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้พออุ่นๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนวดแป้งค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในอ่างผสม ทยอยใส่น้ำอัญชันลงไปสลับกับการนวดแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลานวดแป้งนะคะ ประมาณ 5 นาทีเพื่อให้แป้งมีความอิ่มน้ำ แล้วก็จะทำให้ขนมเข่งของเรามีความเหนียวหนึบอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับแป้งของเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวที่เราละลายไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการนวดแป้งกับน้ำตาลให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใช้เวลานวดนะคะ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำประมาณ 5 นาทีนะคะ ค่ะแป้งก็ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่ขูดเป็นเส้นลงไปค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งเป็นเวลา 30 นาที เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำกระทงสำหรับใส่ขนมเข่งนะคะ เราก็จะนำใบตองไปตากแดดให้นิ่มค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำใบตองมาพับหรือซ้อนกัน2ใบ นำถ้วย 4.5 นิ้ว มาวางแล้วก็ตัดให้ขาดก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แผ่นแรกเราก็จะวางแนวตั้ง แผ่นที่2ที่วางประกบก็จะวางแนวนอนนะคะ เพื่อไม่ให้กระทงเอียงหน้าเอียงหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ทำตามกันได้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับกระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำมันพืชค่ะ มาทากระทงไว้นะคะ ทาเพื่อไม่ให้ขนมติดใบตองนะคะ ทาบางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับแป้งของเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะ 30 นาที ก่อนนำมาหยอดนะคะ เราก็จะทำการคนแป้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตักใส่กระทงเลยค่ะ เวลาใส่ก็ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ เวลาเรานำไปนึ่งนะคะ ขนมก็จะมีการพองฟูขึ้นมาอีกค่ะ หยอดขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนมาแต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ พอน้ำเดือดดีนะคะ เราก็จะใส่ซึ้งขนมลงไปนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาทีด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ส่วนฝาหม้อเราก็จะนำผ้าขาวบางมาห่อไว้นะคะ แล้วก็นำมาปิดค่ะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำนะคะ หยดโดนหน้าขนมของเราค่ะ ค่ะสำหรับขนมเข่งของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาทีด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรง หรือจนกว่าขนมของเราจะสุก เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการแต้มสี เราจะแต้มสีตอนที่ขนมยังอุ่นๆนะคะ พอขนมเย็นตัวสีก็จะแห้งพอดี เราจะไม่แต้มตอนที่ขนมเย็นตัวแล้วนะคะ เพราะจะทำให้สีเยิ้มหน้าขนมไม่สวยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะสำหรับขนมเข่งของเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ ค่ะสำหรับขนมเข่งของเรานะคะ แกะง่ายมากๆเลยค่ะ ขนมไม่ติดใบตองด้วยนะคะ น้ำมันก็ไม่เยิ้มค่ะ แป้งเหนียวนุ่ม หอมหวานกำลังดีค่ะ เวลาเคี้ยวก็จะได้สัมผัสของเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ อร่อยมากๆ และที่สำคัญคือแป้งเหนียวนุ่มข้ามวันเลยนะคะ ทิ้งไว้ 2 วัน 3 วันก็ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ